ไปต่อ เอ้า นางฟ้ามาใส่ นางฟ้าตัวน้อยกำลังแต่งตัวให้หยัง ขี่จักรยานเที่ยวเล่น มารีน่าเบย์ นี่ไปสิงโตพ่นน้ำพู้น เห็นแบบๆ นี่สิเป็น แหล่งท่องเที่ยวเขาเนาะ นี่หม่องขายของขายหยัง อันนี้เป็นแมงดาทะเล เขาเอิ้นแมงดาทะเล เป็นหอ ฮ้านเฮ็ดอิหยังข้างใน บ่ได้เข้าไปจักเทื่อ